สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาเดินเที่ยวชมเกาะกลางถนนกันค่ะ เกาะกลางถนนที่ทางรัฐบาลเกาหลีนะคะ เปลี่ยนให้เป็นที่จอดรถสาธารณะใต้ดินค่ะ ตรงนี้นะคะที่ป้าใหญ่เดินอยู่นะคะ เป็นทางลงค่ะ ป้าใหญ่จะพาทุกท่านชมจากทางด้านหลังย้อนไปทางด้านหน้านะคะ นี่คือค่าบริการจอดรถสาธารณะใต้ดินค่ะ ตรงนี้คือชั้นนะคะ ให้เราเลือกจอดรถนะคะ มีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ก็คือ บี หนึ่ง บี สอง นั่นเองค่ะ เดินมาทางด้านบนนะคะ ข้างๆนะคะ เราจะเห็นทางลงไปนะคะ จอดรถนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประตูค่ะ การจ่ายเงินนะคะ รับบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ไม่รับเงินสดค่ะ เพราะว่าใช้ เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์นะคะ ในการคำนวณแล้วก็คิดเงินค่ะ เดินมาข้างๆนะคะ จะเห็นเวทีนะคะ เวทีก็ตั้งอยู่ตรงกลางสวนสาธารณะนะคะทุกท่าน เราสามารถเดินเข้าไปใช้บริการสวนสาธารณะได้ค่ะ ตรงนี้คือประตูทางลงที่สองนะคะ เกาหลีนะคะ พื้นที่น้อยนะคะ ประชากรเยอะ น้องๆประเทศไทยนะคะ รถก็เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นการเอาเกาะกลางถนนมาทำเป็นที่จอดรถ ทำเป็นสวนได้นี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่ได้ดีนะคะ ทุกท่านคิดเหมือนป้าใหญ่ไหมคะ ป้าใหญ่ถ่ายจากด้านหน้านะคะ ของประตูทางลงที่สองและที่หนึ่งให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆนะคะ เป็นเกาะกลางถนนจริงๆเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกป้าใหญ่ก็งงนะคะว่า เอ๊ะ เป็นสวนหรือเป็นอะไรนะ เราไปดูใกล้ๆนะ อ๋อ นี่คือที่จอดรถทางลงไปที่จอดรถสาธารณะใต้ดินค่ะ ที่น้องชายสามีก็ใช้บริการอยู่นะคะ ซึ่งเสียค่าจอดรถเป็นรายเดือนค่ะ หนวกหูหน่อยนะคะ เสียงเขากำลังทำอาคารพาณิชย์แห่งใหม่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นอกจากจะใช้ทำเป็นที่จอดรถใต้ดินแล้วก็ยังทำเป็นที่ชาร์จแบตให้กับรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกท่าน สะดวกดีนะคะ เป็นเกาะกลางถนนวิ่งเข้าไปแล้วก็เข้าไปชาร์จแบตจนเต็มปุ๊บแล้วก็วิ่งออกมานะคะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ทำน่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็จักรยานให้เช่านะคะ จะมีกฎระเบียบนะคะสำหรับการใช้สวนสาธารณะของน้องหมานะคะ ต้องมีสายจูง ห้ามถูกหมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรพวกนี้นะคะ เออน้องหมาน่ารักไหมคะ ป้าใหญ่ก็คิดถึงน้องหมาที่บ้านเลยค่ะ น้องอิ่มใจของป้าใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ คนพาหมามาเดินเล่นเยอะเลยค่ะ ที่ป้าใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้นะ เฉพาะที่เห็นนี่ก็ประมาณสัก สิบตัวได้นะคะ ไม่ได้ อยู่ในกล้องนะคะ ที่อยู่ข้างนอกเดินเล่นอยู่ข้างๆนะคะ เยอะมากค่ะ คนเกาหลีก็นิยมเลี้ยงหมากันเยอะนะคะ ตอนนี้ป้าใหญ่เดินขึ้นมานะคะ ทางด้านบนของอ่าทางเข้าจอดรถนะคะ ทางเข้าทางออกนะคะสำหรับจอดรถสาธารณะชั้นใต้ดินค่ะ ก็มีชั้น บี หนึ่ง บี สอง ให้เลือกนะคะ ว่าจะจอดชั้นไหนนะคะ ไม่มีคนนะคะ ใช้ เอ ไอ นะคะ สบายจริงๆนะคะอย่างนี้ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่ในการทำคลิปดีต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ